หลังจากที่คลิปที่แล้วนั้น เราได้ทำความรู้จักกับเหล่า Nightmare Critters 4 ตัวแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบาบ้าช็อป อิกกี้ลิกกี้ เรบี้เบบี้ และก็อลิสเตอร์เกเตอร์เนาะ แต่ว่าในวันนี้ครับ ตัวละครอีก 4 ตัวที่เหลือ ก็มีการปล่อยทั้งชื่อ และก็ข้อมูลให้เราเนี่ยได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับพวกเขาเพิ่มเติมกัน โดยเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับ นั่นคือไซมอนสโมกโดยสำหรับตัวละครนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าน่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆแน่ๆ เพราะว่าด้วยความที่ตัวละครนี้เป็นมังกรเนี่ยมันก็เท่อยู่แล้ว เขาเอาตัวละครนี้มาทำให้ดูเท่กว่าเดิมอีกครับ มีความเป็นแบบเด็ก cool มีความ badass เล็กน้อย ก็เลยแบบว่าเท่ไปกันใหญ่เลย โอเคครับ เราหยุดอวยเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาพูดถึงลักษณะของตัวละครนี้กันบ้าง โดยมันจะเป็นมังกรที่มีสีผิวเป็นสีแดงครับ ใบหู ใบปีก หน้าท้อง คาง แล้วก็ด้านล่างหางเป็นสีขาว มีเขาต่างหูแล้วก็เกล็ดมังกรที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นสีเหลือง ส่วนผม มือ เท้าจะเป็นสีแดงเข้ม และมันจะทำการยิ้มจนเห็นฟันและก็ลิ้นได้อย่างชัดเจน โดยข้อมูลของลักษณะนิสัยของไซมอนสโมกเขียนดังนี้เลยครับไซมอนสโมกนั้นรู้ตัวดีว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่สุดเจ๋ง และเป็นที่รู้จักมากแค่ไหน และเขาจะทำให้แน่ใจเลยว่าจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักไซมอนสโมกผู้นี้ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์เท่ใส่เพื่อนของเขา หรือว่าเป็นการโม้เหม็นเรื่องหนึ่งในความสำเร็จของเขาเองสำหรับเขานั้นทุกอย่างคือการแข่งขันเพื่อความปังของตัวเองครับ และเขาเนี่ยก็มักจะได้ชัยชนะอยู่เสมอ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาจะดูเป็นคนที่ดูโคตรนิสัยเสียมากๆ แต่เขาก็เจ๋งพอที่จะสามารถหลีกหนีจากความเป็นคนที่นิสัยแบบนั้นได้ ก็คือเอาง่ายๆ คือเขาเท่มากพอที่จะดูเป็นคนเกรียนอะไรประมาณนั้นนะครับไซมอนสโมกจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสกุลเงินดอลลาร์ และจะมีกลิ่นเป็นกลิ่นควันไม้ครับ อย่างที่บอกไปเนาะตัวละครนี้เนี่ยมีความเท่อยู่พอสมควรเลย มีการใส่สร้อยคอให้มันดูแบบมีความแกงๆเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้น่าจะไม่โผล่มาในตัวเกมจริงยังไงก็ไม่รู้ครับ คือมันมีแค่ความเท่อะมันไม่ได้มีความแบบว่าน่ากลัวหรือว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้ในเกมจริงๆสักเท่าไหร่ น่าจะเอามาเติมให้เหล่า Nightmare Critter เนี่ยดูสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่กับตัวละครตัวต่อไปตัวนี้ และมันมีชื่อว่าโพครับ ซึ่งในตอนนี้หลายๆคนก็ยังพูดคุยกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้วโพเนี่ยเป็น Crow หรือว่า Raven กันแน่ ที่ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ เพราะว่า Crow กับ Raven ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าอีกาทั้งคู่ แต่ว่าทั้ง Crow แล้วก็ Raven เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่นะ แต่ว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้น่าจะเป็น Raven ซะมากกว่า ที่ผมพูดแบบนี้มันมีเหตุผลอยู่นะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมก็ขอให้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเลยละกัน ถึงความแตกต่างระหว่าง Crow กับ Raven ครับ โดยนอกจากขนาดของ Raven กับ Crow เนี่ยจะมีความแตกต่างกันแล้ว ตัวของ Crow เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า Raven เป็นอย่างมาก พฤติกรรมของมันเนี่ยก็มีความแตกต่างกันด้วยครับ อย่าง Crow เนี่ยมักจะอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ มากันทีหลายๆตัวนะครับ ส่วน Raven นั้นมักจะอยู่ตัวเดียว หรือว่าอย่างมากที่สุดก็คืออยู่เป็นคู่ ทำให้คนเนี่ยมองเรเวนว่าเป็นสัตว์ที่รักสันโดษมากๆ นอกจากนี้พื้นที่กินอาหารรวมไปถึงพื้นที่เกิดของมันเนี่ยก็มีความแตกต่างกันครับ อย่างเรเวนเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่แทบจะไม่ได้อยู่ในโซนเอเชียเลยครับ แตกต่างจากโครเนี่ยที่มีอยู่ทั่วโลกเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับความแตกต่างระหว่างโครกับเรเวนนะครับ แต่ว่าทำไมผมถึงคิดว่าตัวละครนี้ถึงเป็นเรเวนล่ะ แม้ว่าบางทีแล้วถ้าเราทำการเปรียบเทียบอีกากับเรเวนเนี่ย คือมันก็มีความเหมือนกันมากใช่ไหมครับ ความจริงแล้วเนี่ยมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่ง มันเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า The Raven และผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้คือเอ็ดการ์ แอลเลน โพครับ หลายๆคนใน community เนี่ยก็เลยคิดว่าที่มาของชื่อว่าโพนั้นก็น่าจะมาจากหนังสือเล่มนี้ และก็เลยทำให้โพตัวนี้กลายเป็นเรเวนไปโดยปริยายครับ เอาล่ะ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับโพกันสักเล็กน้อยดีกว่าเนาะ โดยมันจะเป็นตัวละครที่อ้างอิงมาจากนกเนาะ ก็เลยทำให้ขนเนี่ยจะมีเป็นพุ่มๆเลย สีตัวของมันจะเป็นสีม่วงครับ แต่ว่าจะงอยหน้าท้องแล้วก็ขาเนี่ย จะเป็นสีม่วงอ่อน มันจะไม่มีมือเหมือนกับตัวอื่นครับ เพราะว่ามือของมันเป็นปีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขาของมันก็จะเป็นในลักษณะขานกครับ และมาในด้านของลักษณะนิสัย โพนั้นเกลียดแสงอาทิตย์ และคิดว่ามันเป็นการเล่นตลกของธรรมชาติ ที่ให้โลกทั้งใบนี้ต้องการแสงนั้นมาตั้งแต่แรก ด้วยเพราะความมืดนั้นมันดูสงบกว่า พวกเขาจึงใช้ช่วงเวลาตอนกลางคืน เตะเตร่อยู่ที่สุสาน ฟังเพลง และก็รู้สึกพลานโมโหไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง และพวกเขาก็ยืนกรานว่ามันจะไม่ใช่แค่ช่วงนี้อีกด้วย โดยโพจะมีสร้อยคอเป็นสัญลักษณ์ รูปเมฆที่มีฟ้าผ่า และก็มีกลิ่นเป็นกลิ่นอบเชยครับ ที่ผมบอกว่าตัวละครนี้มันน่าจะมีโอกาสโผล่มาแน่ๆ เนื่องจากว่ามีchannel หนึ่งครับที่มีชื่อว่าเทริโกเขาไปสังเกตตัวอย่างใน chapter 3 อีกทีนึง แล้วก็พบว่ามันมีรูปหนึ่งครับที่เป็นรูปวาดของเหล่าเด็กๆ ทำการบอกว่าตัวเองเนี่ยเจอกับฝันร้าย และเขาก็ทำการวาดสัตว์ประหลาดในรูปแบบที่แปลกมากๆครับ เพราะว่ามันเหมือนกับนกเลย ในตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าไอ้ตัวละครเนี้ยมันเป็นสีม่วงเหมือนกันเนาะ มันก็อาจจะเป็นแคทแนปก็ได้ แต่ประเด็นก็คือตัวละครที่มีความเป็นสีม่วงเหมือนกันเนี่ย มันก็คือเจ้าโพตัวนี้แหละครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าเจ้าโพนั้นมันอาจจะโผล่มาให้เราได้เห็นในตัวอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า ต่อมาครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบกันแล้วเนาะ ตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบ แต่ว่าน้อยที่สุดซะมากกว่า ตัวละครนี้มีชื่อว่าทูอี้ครับ จากชื่อแล้วก็ด้วยความเป็นหนูเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยครับว่าตัวละครนี้น่าจะอ้างอิงมาจากหนังแอนิเมชัน Ratatouille แน่นอน โดยตัวละครนี้ครับจะมีสีตัวเป็นสีเทาเข้ม บริเวณปากและหน้าท้องจะเป็นสีเทาอ่อน มือและเท้าเนี่ยจะเป็นสีดำผสมเทา ส่วนใบหูและหางเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับหนูเลยครับ และจะมีสีเป็นสีชมพู นอกจากนี้ครับมันก็จะยิ้มจนเห็นฟันเหมือนกับตัวอื่นแต่ว่ามันจะมีฟันหนูเหมือนกับบาบ้าช็อปเลยแหละครับและก็ที่สังเกตเล็กน้อยเนาะใบหูด้านซ้ายมือของตัวทูอี้เนี่ยเหมือนจะมีรอยกัดอยู่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนกัดทูอี้นะเมื่อมาดูลักษณะนิสัยของมันครับทูอี้เนี่ยได้ขนานนามตัวเองว่าเป็นเจ้าตัวแทะขยะถ้าหากช่วงนั้นเขาไม่วุ่นไปกับการกินหรือว่าการเก็บขยะซะก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ช่างคุยมากๆครับคุยมากซะเหลือเกินซึ่งมันจะน่าแปลกกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีเรื่องให้พูดไม่เยอะแต่ว่าถ้าหากคุณเนี่ยต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะมอบการสนทนาอย่างเฉียบแหลมหรือไม่ก็อาจจะให้ขยะมาแบบสุ่มๆเนี่ยทูอี้เนี่ยแหละครับคือคนที่คุณต้องการโดยทูอี้นั้นจะมีสร้อยคอเป็นสัญลักษณ์รูปก้างปลาแล้วก็มีกลิ่นเป็นกลิ่นไอดินครับเอาง่ายๆเลยก็คือกลิ่นเวลาที่ฝนตกนั่นแหละครับประมาณนั้นและนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่ผมคิดว่าน่าจะไม่โผล่มาแน่ๆเลยอ่ะมันเป็นตัวละครที่ดูไม่สำคัญยังไงก็ไม่รู้ครับแต่ก็ไม่แน่อันนี้ไม่แน่เลยนะใน chapter 4 เนี่ยมันก็มีโซนที่เป็นขยะค่อนข้างเยอะเนาะอย่างเช่นห้อง Dark Room เอยหรือว่าจะเป็นห้องในตัวอย่าง chapter 4 เอยมันก็เป็นขยะซะส่วนใหญ่นะครับไม่แน่เราอาจจะได้เห็นทูอี้ในพื้นที่เหล่านี้ก็เป็นได้ และก็ตัวสุดท้ายที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบเหมือนกันครับนั่นคือมากกี้มาโคครับเป็นตัวละครที่อ้างอิงมาจากฉลามมาโคเนาะซึ่งแน่นอนครับตัวสีฟ้าแบบนี้เป็นฉลามแบบนี้อ้างอิงมาจากอะไรครับ Baby Shark โดยมันจะเป็นตัวละครที่อ้างอิงมาจากฉลามครับที่มีสีตัวเนี่ยเป็นสีฟ้ามีครีบฉลามอยู่ที่บริเวณหัวครับซึ่งครีบฉลามหางฉลามมือแล้วก็เท้าเนี่ยมันจะเป็นสีแนว turquoise ครับส่วนหน้าท้องแล้วก็ปากล่างเนี่ยจะเป็นสีขาวและนอกจากนี้ครับมันจะมีฟันที่แหลมคมเอามากๆแล้วก็มีเล็บที่แหลมคมมากๆเช่นเดียวกันในด้านของลักษณะนิสัยครับตัวละครนี้ก็คือเป็นขั้วตรงข้ามของพิกกี้พิกกี้เลยครับเพราะว่าแม็กกี้นั้นจะคิดแต่เรื่องท้องของเธออยู่เสมอเนื่องจากว่าตัวของเธอเนี่ยจะมีความสุขมากที่สุดถ้ามีอาหารเข้าปากของเธอ และเชื่อเราเถอะเธอน่ะไม่จูจี้เธอชอบกินของหวานแต่ผักน่ะเหรออีแหวะฉะนั้นอย่าแปลกใจนะถ้าเธอจะนำคำแนะนำเรื่องการกินอาหารอย่างมีสุขภาพด้วยการโปะด้วยน้ำตาลนิดเชื่อมช็อกโกแลตหน่อยวิปครีมน้อยๆแล้วก็ on top ด้วยเชอร์รี่ด้านบนในขณะที่คุณเนี่ยกำลังขำกลิ้ง โดยแม็กกี้มาโคนั้นจะมีสร้อยคอเป็นสัญลักษณ์รูปฟันฉลามและก็มีกลิ่นเป็นกลิ่นช็อกโกแลตในตอนที่แล้วเนี่ยผมทำการบอกว่าตัวละครอลิสเตอร์เกเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ถ้าโผล่มาในรูปแบบของ Bigger Body เนาะจะน่ากลัวมากๆเลยเพราะว่ามันจะอยู่ในบึงครับรอให้เราเผลอและก็พุ่งเข้ามาตัวละครนี้ก็น่าจะมาในรูปแบบเดียวกันครับแต่ว่าน่าจะพุ่งเข้ามาหาเราเลยซะมากกว่าคือแบบไม่รอเราลงน้ำปุ๊บมันพุ่งมาเลยแต่อันนี้ผมต้องทำการพูดไว้ก่อนนะครับว่าในจุดนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจประมาณ 80-90% เลย ว่าตัวละคร Nightmare Critter เนี่ยจะโผล่มาไม่ครบ อย่างมากที่สุดน่าจะประมาณ 5 ตัว เพราะว่าใน Chapter 4 มันยังมีตัวละครอีกเยอะแยะมากมายครับ ที่รอจะให้เราเนี่ยได้เผชิญหน้าอยู่เสมอ แต่ว่าในจุดนี้มันยังไม่สามารถ confirm ได้ครับ อย่างน้อยขอให้มีตัวอย่างแรกที่เป็น gameplay เนี่ยมาให้เราได้ดู มันก็น่าจะพอให้เราเนี่ยสามารถคาดเดาอะไรได้อยู่บ้างแหละ แต่ว่าทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครทั้ง 8 ตัวละของเหล่า Nightmare Critters เนาะคุณผู้ชมชอบตัวไหนมากที่สุด ชอบตัวไหนน้อยที่สุด ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลย แต่ว่าสำหรับวันนี้ครับผมขอลาคุณผู้ชมไว้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอยู่เสมอเลยครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยลาทุกคนไปก่อนสำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ